ค่ำคืนเข้ายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาว ท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเข้าทุกราตรีการ เป็นท.ทหารอดทนหากินกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทย กี่คนนะจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครถ้าไม่ได้ทำเพื่อคุณ
ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงให้ตกลงมาติดบ่าได้สบาย ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายิงให้ตกลงมาติดบ่าก็มากมาย ติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไร ถ้าเข้าไม่ได้เป็นท.ทหารอดทน
ท.ทหารลูกหลานคนจนๆ ไม่กระเสือกกระสนก็เป็นแค่พลทหาร โชคดีแค่พิกลพิการก็พอได้เล่าขานให้ลูกหลานอดทน อับจนเขาก็ยังเจียมตัว ไอ้กลัวนะกลัวว่าลูกปืนจะวิ่งชน แต่จับปืนยืนด้วยเหตุผลก็หวังว่าผู้คนคงพอจะเข้าใจ
ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงให้ตกลงมาติดบ่าได้สบาย ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายิงให้ตกลง